นเรา ขอบคุณนะคะ แมวเหมียวขอบคุณค่ะ นอนหลับฝันดีนะจ๊ะน้อง อ่า โอเคนะคะ ทีนี้ อ่า เป็นภาพตัดมา
อืมอืม
น้ำมนต์ใส่เสื้อสีเขียวอ่อน
อืม
น้ำมนต์ผิวดีดี นั่งอยู่ที่โต๊ะอาหาร
<clears throat>
ก็จะกินแกงหน่อไม้ของแม่
อืม
นะคะ นั่งอยู่ แต่สิ่งที่เห็น สิ่งแรกที่เห็นก็คือ ดึงผักขาขึ้นมาก่อนเลยชะอม
อืมอืมอืม
ชอบกินชะอมจริงนะคะ
เนี่ย
แม่ก็บอกว่าแกงหน่อไม้ใส่ชะอม น้ำมนต์บอกว่า ตอนแรกหนูตื่นตั้งแต่แปดโมง
อืม
แต่ร่างกายมันยังไม่พอ
แล้ว <chuckles>
น้ำมนต์บอก ร่างกายมันสิบเอ็ดโมง
อืม
จริงๆหนูตื่นแปดโมง แล้วก็หยิบ <chuckles> ผักชะอมใส่ปาก
<chuckles> อืม
ป้าก็บอกว่า มันต้องยกสูงขนาดนั้น เอาอย่างนั้นเลยเหรอลูก
อืม
มือลูบเอาก็ดีไหม เดี๋ยวมันหยดใส่ตา
<chuckles>
น้ำมนต์บอกว่า กินเอา feel แม่กินเอา feel
อืมที่จะฟิล
แล้วเขาบอก แม่แม่ สงกรานต์เนี่ย เรา เราไปขอนแก่นดีกว่าแม่เออ
อืม
เขาบอกแม่เขา นั่งคุยกับแม่สองคน
อืม
เขา เขาคู่ซี้แม่เขาแล้ว เขาคุยกับแม่เขาว่า เอ่อ
จะไปถนนข้าวเหนียว
ไป เออ ไป ไปขอนแก่นดีไหมแม่ ป้าถามว่า ไปถนนข้าวเหนียวเหรอลูก
อืม
น้ำมนต์บอกว่าอะไรเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว ป้า ป้าบอกว่า ทำไมอะลูก แล้ว แล้วที่ไหนเขาเล่นเยอะกันอะแม่ น้ำมนต์ถาม น่าจะเป็นถนนข้าวเหนียวมั้ง ถนนข้าวเหนียว
อืม อืมอืม
มีที่ขอนแก่นลูก
อืม
หนูอยากจะไปเหรอ หนูก็บอกพ่อสิลูก แต่คนมันเยอะ หนูอยากไปใช่ไหม อยากไปเล่นที่นั่นใช่ไหม เล่นน้ำที่นั่นใช่ไหม
อืม
เดี๋ยว
อ๋อนี่ไงน้องปอนบอกใช่ใช่ปีแล้วน้ำมนต์ติดใจถนนข้าวเหนียว
<chuckles>
อ๋อ
เออ ทีนี้เขาก็บอกว่า ป้า เอ่อ ที่เขาบอกว่า แต่จริงๆอ่ะ แต่จริงๆอ่ะ หนูอ่ะ ปีเนี้ย หนูก็ไม่อยากเล่นสงกรานต์เลยแม่
อ่า <chuckles>
เออ เดี๋ยวนะ เขาบอกว่า เดี๋ยวเขาบอกว่าอะไรนะ ไปบอกพ่อสิลูก เดี๋ยวพ่อพาไปขอนแก่นน่ะ
อืมอืม
ถามว่า ป้าถามว่าอยากไปทางนั้นเหรอ น้ำมนต์บอก ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
เอายังไงลูก
ยังไงเนี่ย
แล้วน้ำมนต์บอกว่า จริงๆปีหนูก็ไม่อยากเล่นสงกรานต์ด้วยซ้ำนะแม่
นั่นนั่นพี่วินศรีบอกมาพัทยาก็ได้มีถนนข้าวหลามนะ <chuckles>
<chuckles> น้ำมนต์มาพัทยาก็ได้ลูกมีขนมข้าวหลามนะจ๊ะ โตแล้วอารมณ์มันเปลี่ยน เออถูกพี่ถูก
อืม
แล้วเขาบอกว่า หนูไม่ค่อยอยากเล่นนะแม่ หนู
<chuckles>
เหนื่อยๆไหม ทำอะไรเหนื่อยลูก <chuckles> ทำอะไรเหนื่อย
<clears throat> อะไรเนี่ย อืม <chuckles>
หนูรู้สึกไม่อยากเล่นสงกรานต์ แล้วป้าบอก "แต่แม่ซื้อสระยางมาด้วยนะลูก หรือหรือหนูจะเล่นที่ลาน
อืม
ลานองค์ปู่ไหม ลานองค์ปู่ แล้วก็เปิดเพลง" อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
ๆ ประมาณนั้น น้ำมนต์ก็บอก "แต่หนูรู้สึก" เอ่อ แม่เขาทำหน้า แม่ซื้อสระยางมา
อืม
ตอนนี้หนู <chuckles> น้ำมนต์บอกว่า "ตอนนี้หนูก็ไม่รู้เป็นไร
<chuckles>
หนูขี้หนาว
นี่ขี้หนาอ้าว
<chuckles> เออ ป้าก็เลยบอกว่า "ก็หนูอยู่แต่ในห้องไงลูก"
อืม
แล้วน้ำมนต์บอก "ก็เลยไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไรแม่"
อืมอืม
ป้าถามว่า "แต่ก่อนหนูชอบไม่ใช่เหรอลูก?"
อืมอืม
ตึ้ม ๆ เปิดเพลงไง ป้าบอก
<chuckles> เออ
น้ำมนต์บอกว่า "หนูอะโตมา" ก็ทำท่ากิน "หนูโตมาก็ไม่ค่อยอยากเล่น
นั่น
<chuckles>
โตมามันก็อยากเล่น
โตมาไม่ค่อยอยากเล่น
เออ
แล้ว เดี๋ยว เขาพูดถึงอะไรนะ เดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อ เอาจำเอาแล้วกัน คือเขาพูดว่า บอกว่า ถ้าเผื่อไปก็ ถ้าอยากไปก็เดี๋ยวไปนั่งรถไป
<clears throat>
น้ำมนต์บอก "นั่ง นั่ง นั่ง นั่งไม่ หนูไม่อยากเจ็บก้น" ข้อแม้เยอะ
<chuckles>
ข้อแม้เยอะ ไม่อยากเจ็บก้น
อย่าเจ็บก้นอีก <chuckles>
ก็บอกว่า อ้าว แล้ว แล้วทีนี้บอกว่า ถ้าไปเดินตรงนั้นน่ะ แล้วเดิน ต้องเดินเอา ต้องเดินแหละมั้งลูก ถ้าคนมันเยอะ
อืมอืมอืม
ๆอะไรเงี้ย บอก อ้าว เขาเดินกันเหรอแม่ บอก ไม่เอารถ ก เอ่อ เหมือนทำนองว่า เขา เอ่อน้ำมนต์ถาม
เขาไม่เอารถเข้าเหรอ
เออ น้ำมนต์น่ะเข้าใจว่า
<chuckles>
ก็ต้องเอารถเข้าไปใช่ไหม
อืม อืมอืม
ป้าบอกว่า ถ้ามันที่ตรงนั้นคนเยอะ ๆ เขาก็คงเดิน เดินแล้วก็มีปืนฉีดน้ำ อะไรกันอย่างงี้มั้ง
เออ เขาคงปิดถนนแหละให้คน
อา ๆ
ไม่ให้รถเข้า
อา <chuckles>
อืม
ฮะ
เฮียโนเฮียเล่นสงกรานต์ที่ไหนสะพายปืนฉีดน้ำ
<laughs>
<chuckles> น้องปอนบอกพี่ปุ้ยพี่แสงไปเล่นไปไปไหนคะสงกรานต์ได้หยุดยาวกันหรือเปล่า
หยุดค่ะ แต่ว่าพี่กับเฮียเนี่ยไม่เคยได้ไปไหนเลยค่ะ อยู่ตรงเนี้ย
อืม ใช่
เฝ้าเด็ก ๆ เด็ก ๆ ไปเล่น
เออ
แล้วก็รอมันกลับมา
รอมันกลับ <chuckles>
ก็ทำอาหารให้มันกินกัน
เออ
ให้มันไปสนุกแล้วมันก็กลับมาพวกผู้ใหญ่ก็ทำอาหารให้มันกินกันค่ะ
อืม อืม
เออ ทีนี้น้ำมนต์ก็บอกว่า "แม่" "ไปเล่นที่มุกดาหารก็ได้นะแม่
อืม
" ป้าบอกว่า "อ้าว ถ้าหนูอยากเล่นงั้นหนูไม่ไปริมโขงล่ะ"
อืม
เออ น้ำมนต์บอกว่า น้ำมนต์บอกว่า เออ ป้าบอกว่าไม่ไปริมโขงล่ะ ไป ไป ถ้าไปริมโขงหรือจะไปหนองคายใกล้ ๆ ก็ได้
อืม
แล้วป้าเขาก็ อ้าว
อ๋อไปไหนละ
กดผิดอะ เห็นไหม ไปเลย ปุ้ย
ไปคนละอันเลย
ไปคนละอันเลย เดี๋ยวนะ ทีเนี้ย ป้าก็บอกว่า ริมโขงเหมือนกันนะ แถว แถวหนองคาย อะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยป้าเขาก็บอกว่า ด้วยความที่ลูกเขากินน่ะ ป้าเขาก็ถามว่า "อ้าว หนูกินแต่ผักขาอย่างเดียวเหรอ?"
อืม
บอก "
อืม
หนูไม่รู้เป็นไร หนูกินแม่
อืม
เดี๋ยวหนูกินหมด หนูเป็นคนชอบกินอะไรที่มันเป็นสีเขียว" หนูกินทุกอย่างคือสรุปว่าชอบกินผัก
อืมอืม
ชอบกินผักนะคะชอบกินผัก
อืม
แล้วก็เขาก็หยิบแต่ผักขากินอย่างเดียวเลยนะ น้องหลานย่าสตอรี่
อืม
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ฝากเพื่อน ๆ ติดตามน้องหลานย่าสตอรี่ด้วยนะคะ หลานย่า น้องเจลโอเคไหม เมื่อคืนตอนที่น้องบอกแล้ว พี่ปุ้ยเข้าไปดูอะ เห็นหลานอยู่อะ หัวเข่าแตกรถมอไซค์ใช่ไหม เห็นถือหมวกกันน็อกอยู่
อืม
โอเคไหมจ๊ะน้อง โอเคไหมหลานย่า ได้ยินมีถนนข้าวยำ มีข้าวหลามข้าวยำ
ใต้ใต้ข้าวยำ
ฮะ ข้าวยำใช่ไหมคะที่ใต้ มีหลายที่มากให้อ่านน้องปอน อ่า อ่าน อ่าน
น้องปอนถามว่าทางเหนือมีไหมคะที่ทีเคทางใต้ข้าวอะไรคะพี่สโนมาบอกว่าเหนือคงเป็นข้าวแช่
ข้าวยำ
<laughs> ส่วนน้องปอนบอกว่าข้าวปุ้นไหมคะ
พี่คะ พี่สโนว์คะ ข้าวแช่น่ะ มันอยู่ทางภาคกลางไม่ใช่เหรอพี่
คือไอ้ทางข้าวปุ้นน่าจะทางเหนือใช่ไหมทาง
ข้าวปุ้นอีสานนี่
อ๋อเหรอ
ข้าวปุ้นเป็นภาษาอีสาน
ไม่แต่แต่ถนนข้าวปุ้นน่ะ
ถนนข้าวปุ้น เห็นไหม นครพนม เขี่ยมั่วอีกแล้ว
อ๋อนครพนมอืม
โอ้โฮ คุณทีเคแกมีความรู้เยอะนะเนี่ย พี่พร้อมพันธ์บอกว่าวันนี้ลุงบอกจะไม่ไปไหน ปุ้ยฟังลุง ลุงบอกว่า ลุงอะรีบทำงาน วันนี้ที่ลุงรีบจะทำงานให้ได้มากที่สุด เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ อ่า ทุกคนน่ะเขาจะหยุดนะคะ ก็คือจะหยุดแล้วก็พักผ่อนกัน ลุงก็จะอยู่ที่นานี่แหละค่ะ แล้วก็แอดมินเปรี้ยวกับแอดมินแอนเขาก็ลา แล้วก็เหล่ายูทูบเบอร์บางท่านก็น่าจะหยุดนะคะ
อ่า
แต่ลุงอาจจะอยู่ที่นา ใช่ไหมคะพี่พร้อมพันธ์
อืม
ขอบคุณนะคะ
ลุงบอกว่าถ้าจะสั่งของก็ต้องก่อนวันที่สิบสองใช่ไหมเพราะว่าแอดมินจะลาหยุดกัน
อา ใช่ แต่ว่าจริง ๆ ป้าบอกโอเคเนี่ยจะให้น้ำมนต์มาช่วยพรินต์
อืมโอ้
ป้าบอกไว้ แต่ทีนี้เดี๋ยวขออ่านของน้องหลานย่าก่อนนะคะ
นะ อืม
น้องหลานย่าบอกว่าสรุปคุณยายท่านเสียค่ะ ท่านเคยผ่าสมองแต่โดนชนไม่มาก เสียด้วยโรค อ๋อ โอเคๆ
อ๋อ
ด้วยโรคของประจำตัวของท่านเองใช่ไหมโอเค
อืมอืม
น้องหลานย่า แล้วน้อง น้องเจลโอเคไหม ตกใจใช่ไหม พี่ปุ้ยดูแล้วน้องตกใจนะ ใช่ไหมใช่ไหม
เออน้อง น้องหายตกใจยัง
ในช็อตอะ น้องหายตกใจยัง
ดูท่าทางจะตกใจ
เย้ เย้ อำนาจเจริญจะไปอีก เหมียว เหมียวพิมพ์ให้ชัดสิลูก อำนาจเจริญคือถนนอะไรลูก เออ เออ นะ
อืม
เหมียวพิมพ์ป้าปุ้ยอ่านยากนิดนึง
คุณทีเคบอกข้าวแช่ปทุมธานีค่ะ โอ้โฮ คุณทีเคนี่
โอ้โหสุดยอด สุดยอด
สุดยอดเลยขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับ
สกลนครมีถนนข้าวกล้องด้วยค่ะ
โอ้โฮ ข้าวกล้องด้วยอา
<laughs> สุดยอด เจลตกใจใช่ไหมหลานย่า พี่เห็นภาพน้องอ่ะ พี่บอกเงี้ยว่า
อืมๆ
เฮ้ย ไอ้น้องเจลตกใจ ไอ้น้องเจลช็อกแน่นอน
ช็อกแน่นอนเออ
แล้วเห็นมีแผลที่หัวเข่ากับตรงมืออ่ะ
อืมตรงมือใช่ไหม?
พี่ปุ้ยอ่ะบอกเฮียตอน คือเฮียเขาหลับไปแล้ว พี่ไปดูย้อนหลังแล้วพี่มาเล่าให้เฮียฟังบอก
อืมๆ
เฮ้ยเฮีย น้องอ่ะเขาตกใจ คือดูรู้ว่าน้องตกใจ ช็อกอะช็อกแน่ๆอะ
อืมๆใช่
คือช็อกเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วแบบว่าคุณยายไม่ฟื้นน่ะใช่ไหม
อืม
ก็โอเคเนาะ ขอให้ขอให้คุณยายไปสู่สุคติเนาะ
อืม
เออ สงกรานต์ไปเที่ยวไหนคะพี่พร้อมพันธ์ อ่ะ เดี๋ยวพี่เล่าต่อนะจ๊ะ
อืม โอเค
ฮะ ป้า ป้าเขาบอกว่า เออ น้ำมนต์ถามแม่บอกว่า แม่แม่ ถ้าไปเล่นแถวนั้นอ่ะ หมายถึงริมโขงอ่ะ
อือฮึ
เขาต้องเดินเอาใช่ไหมแม่
<chuckles>
ป้าบอกว่า เขาไม่เดินหรอกลูก แล้วที่ขอนแก่นล่ะ แล้วแต่ถนนลูก
<chuckles>
ป้าก็ช่างตอบลูกนะ
เออๆ แล้วแต่ถนน <chuckles>
แล้วป้าเอาละมุดมากิน ระหว่างที่น้ำมนต์กินแกงหน่อไม้ ป้า ป้า ป้าบอกว่า ถ้าเราเดินเข้าไปอย่างเดียว
<chuckles>
แล้วเราจะเอาน้ำที่ไหนล่ะลูก
เออ
แต่เขาก็สาดเรา
นั่นน่ะสิ
น้ำมนต์ยิ้มเว้ย น้ำมนต์ยิ้ม ถ้าน้ำเราหมดล่ะลูก
อือ <chuckles>
ถ้าน้ำเราหมด แล้วน้ำมนต์เหมือนตอนเด็กๆนะนั่งยิ้มกับแม่
เออ <chuckles> เออ
แล้วน้ำมนต์บอก เราก็ยอมให้เขาสาดไปแม่ จะเข้าไปดู
<chuckles> เออ
เดี๋ยว
ยอม ยอมรับสารภาพแต่โดยดีโดนสาปใช่ไหม?
ยอมยอมรับยอมรับ พี่พร้อมพันธ์บอกว่าคุณสโนว์ เที่ยว เที่ยวที่บ้านค่ะ รั้วยังไม่ออกเลย เพื่อนๆบอกว่าไม่เห็นไป ไปไหนไม่เห็นเลย พี่พร้อมพันธ์ ปุ้ยเองอ่ะ อ๋อปกติใช่ไหม โอเคจ้ะโอเค
อืม
อ๋อ เจลขับรถแจ๊ส แต่เอารถ อ๋อ หลานย่า หมายถึงณตอนที่เกิดอุบัติเหตุนั่นคือรถเก๋งใช่ไหม แต่น้องเขาขับรถมาที่โรงพยาบาลโดยเอารถมอเตอร์ไซค์มาใช่ไหม เออ พี่เห็นสภาพน้องตกใจอ่ะ พี่รู้ว่าน้องตกใจอ่ะ พี่พร้อมพันธ์บอกว่า เพื่อนๆไม่เห็นเลยไปไหน พี่พร้อมพันธ์ปุ้ยเหมือนกัน เขาก็ถามปุ้ยว่า สงสัยพี่ปุ้ยจะอ้วนจนออกประตูบ้านไม่ได้แล้วล่ะ
อือ
จริงๆเขาแซวอย่างเงี้ย พี่ปุ้ยออกประตูบ้านไม่ได้หรือเปล่าเนี่ยไม่เห็นออกมาเลย ปุ้ยเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเล่าต่อนะคะ คิดถึงเหมือนกันน้องปอน พี่เฉลียวทุกคนคิดถึง
อือฮึ ใช่
ทีนี้ น้ำมนต์บอกว่าตั้งแต่เห็นสงกรานต์แล้วตอนเนี้ยหนูรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยอะไรลูก <chuckles> หนูเหนื่อยอะไรลูก
<chuckles> อ้าวนี่ เอ๊ยยังไงเนี่ย
หนูไม่ค่อยมีแรง ป้าบอกเออสมัยก่อนหนูสามวงสามวันเลยนะสมัยเป็นเด็กๆเนี่ย
<chuckles>
จะเล่นจะเล่น
<clears throat>
ขึ้นรถไปตลอด อาจจะโตเนาะ
อืม
น่าจะโตอ่ะ โอ้ ชอบกินชะอมจริงๆนะพ่อใหญ่อ่ะ ที่ตาชอบเอาชะอมมาฝากน้ำมนต์เพราะตารู้ว่าน้ำมนต์ชอบกินเขาบอกบ้านพ่อใหญ่
อืม อืม อืม
เดี๋ยว
พี่เฉลียวหนีไปเที่ยวมาคุยกับน้องปอนอยู่
ไปเที่ยวต่างประเทศ
อืม
ป้าก็เลยบอกว่า เอาอีกแล้ว ป้าบอกว่า อ่า เดี๋ยวป้าเขาบอกว่าอะไรนะ บอกว่าแม่กินไปแล้วก่อนหนูกินไปแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวแม่เนี่ยเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวแป้แม่จะถือไปให้พ่อ
อืมอืม
นะคะเห็นที่ที่เมื่อกี้แหละที่แกไปแล้วแกใส่เสื้อสีนี้ให้เห็นไหม
อืม
เห็นป่ะแกใส่เสื้อสีนี้แต่ตอนแกออกไปเมื่อกี้แกไม่ได้ใส่เสื้อสีนี้นะไอ้ปุ้ยงงกับแกไงภาพแกน่ะนึกออกมา
อืม อ๋อแค่เปลี่ยนเสื้อมั้ง
แกเปลี่ยนเออแกเปลี่ยนเสื้อแกเปลี่ยนเสื้อ พี่ชนงบอกว่าพี่พร้อมพันธุ์เหมือนกันค่ะเคยอยู่บ้านแปดวันไม่มีใครเห็นตัวออกจากบ้านไปตลาดเพื่อนถามว่าอ้าวนึกว่าไม่อยู่ อยู่ค่ะอยู่ในบ้าน <chuckles>
<chuckles>
เดี๋ยว นะคะ อ๋อทีเนี้ยเขาพูดบอกว่าจำพี่บิ๊กได้ไหมพี่บิ๊กลูกป้าเสือลูกลูกป้าสาน่ะ
อืม อืม
ที่เขาจับได้อ่าใบแดง น้ำมนต์บอกว่าแม่ หนูคิดว่าหนูอ่ะ
อืม
จะเรียนรอดอ
เนี่ย
เขาบอกป้าหนูคิดว่าหนูจะเรียนรอดอ แต่ว่าก่อนที่จะไปเรียนนะแม่ หนูก็ต้องเพิ่มน้ำหนักนิดหน่อยหนูต้องออกกำลังกายไว้
อืมต้องออกกำลังกาย
อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขาจะออกกำลังกายทีนี้ เดี๋ยวอื่นก่อนใด อื่นใดเนี่ยต้อง จะต้องเปลี่ยนอาหารก่อนแม่จะต้องเลือกอาหารกินหน่อย
อืม อืม
แม่ถามว่ามันต้องกินอะไรลูก
คือ
มันต้องกินอะไร
แล้วกินกินอะไร <chuckles>
เอ่อ ต้องกินอกไก่แม่ต้องกินอกไก่เพราะเนื้อมันแน่น
อืม อ่ะ
เนื้อมันแน่นแล้วโปรตีนมันสูงเขาพูดอย่างนี้เออเขาเขาจะกินอกไก่
อืม
ใช่แล้วเขาก็ต้องกินแบบว่าเขาไม่ได้อยากที่จะอ้วนขึ้นแต่ว่าเหมือนให้ร่างกายมัน หั่น เขาบอกแม่เขา คนผอมๆอะ มันคงจะบวมยากอะแม่
<chuckles>
แล้วป้าเขาหัวเราะคือเขาบอกว่ามันคงจะบวมยาก
เออเออ
คือแบบว่า
อืมอืม
ก็อยากให้น้ำหนักมันเพิ่มขึ้นนิดหน่อยให้มันพอแข็งแรง
เออเออ อืม
เขาก็ คือจริงนะ น้ำมนต์ ที่ป้าปุ้ยเห็นมาหลายคนที่เขาอยาก firm อะ เขากินอกไก่ปั่น แต่หนูกินอกไก่ก็ได้
อืม อืม
อกไก่ แล้วก็ แล้วก็หันมาบอกว่า
<clears throat>
มันก็ต้องเพิ่มกล้ามเนื้อนิดนึงแล้วก็คงจะเปลี่ยน
อืม
ค่อยๆเปลี่ยนอาหารอะไรของเขาอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็บอกว่า หนูคงต้องออกกำลังกาย นี่แหละแม่ ก็ต้องวิ่งอะแม่
อืม
แม่ต้องซื้อลู่วิ่งให้หนูนี่แหละ
<chuckles>
แม่ก็บอกว่า เฮ้ย ไม่ต้องซื้อ หนูก็วิ่งตามสองแถบเนี่ย รอบบ้าน รอบบ้านเนี่ย
<chuckles>
น้ำมนต์บอก แม่ <chuckles>
<chuckles>
ไม่ใช่อย่างนั้น <chuckles> ไม่ใช่อย่างนั้น คือน้ำมนต์บอก จะเอาลู่วิ่ง จะเอาลู่วิ่ง
อืมแล้ววิ่ง
เออ เขาก็นั่งกินตามประสาแม่ลูกแม่ก็กินละมุดไป เออ ประมาณนั้น เดี๋ยว อ๋อ แล้วป้าบอกว่า ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยหนูอะไปช่วย
อืม
ไปช่วยแม่หน่อย ไปช่วยแม่ไปดูว่า เออ เดี๋ยวพี่เปรี้ยว เผื่อพี่เปรี้ยวกับ
อืม
อ่า นั่นไม่อยู่ ก็ไปเดี๋ยวไปปริ้นเรื่องอะไรที่ออฟฟิศน่ะ
อืม
วันเนี้ย ทีนี้ เออ บอกเดี๋ยวไปช่วยแม่หน่อยนะ เดี๋ยวไปช่วยแม่ขายของบอกว่า
อืม
ขายของไม่ไหวอะแม่ ไปช่วยปริ้นแล้วกัน ช่วยปริ้น บอกว่า อ่ะ งั้นเดี๋ยวไปกับ อ่า เดี๋ยวไปวันนี้ บอก พรุ่งนี้แล้วกันแม่ เดี๋ยวไปพรุ่งนี้
อืม
ท
เอีอเออ
นี้ป้าบอกว่า ไปเย็นนี้เลยแล้วกัน อ่ะ เย็นนี้ก็ได้แม่
เอาอืม
เพราะว่าป้าก็บอกว่า เดี๋ยวหนูก็ไปดู เผื่อพี่เปรี้ยวเขาไม่อยู่
อืม
หนูจะได้ปริ้นให้แม่ แล้วเดี๋ยวกลับมาสอนพี่โอมด้วย
อืม
หนูก็ไปเรียนรู้
อืม
น้ำมนต์บอกว่า อ้าว ทำไมพี่โอมต้องเรียนอ่ะแม่ แล้วพี่โอมจะไปเรียนมหาลัยเลยนะ
<chuckles>
เออ ตามนั้นแหละลูกเอ้ย มันต่อล้อต่อเถียงแม่
อืม
คุณ บี เอส เอฟ เอ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เพราะอะไรเฮีย เพราะน้ำมนต์มันเป็นคนมีเหตุมีผลไง
<coughs> เออเออ
เขาต้องบอกว่า หนูอะต้องกินอกไก่ปั่นนะแม่เอ้ยกินอกไก่
อืม
เพราะว่าเนื้อมันแน่น
อืม แน่นๆโปรตีนสูงเออี
แล้วก็โปรตีนสูงท เนี้ยก็จะบอกว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ย หนูก็จะต้อง เอ่อ นมก็ต้องกินอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
อืม
คือคนทั่วไปที่อยากมีกล้ามเนื้อเนี่ยเขาจะกินเวย์
อืม
เวย์โปรตีน ตอนนั้นไงที่พี่โอมจะกินหนูไปถามพี่โอมอะลูกใช่ไหม
ใช่ใช่ เออ แต่เวย์โปรตีนนี่ได้ผล
เออ เวย์อะ
น้ำหนักขึ้นเลย
ใช่
น้องหลานยาสตอรี่สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณน้องหลานย่าสตอรี่นะคะ ที่ชมไปสองช่องเลยนะคะ
พี่สโนบอกอ้าวอ้าวเฮีย น้องหลานย่าข้ามด่าน
<laughs>
หยอกหยอก พี่พรพันธ์สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
เนี่ย เขาบอกว่า เดี๋ยวหนูจะเรียนรอดออยู่แล้วแม่ หนูเรียนรอดอ แล้วป้าบอกว่าที่ตอนแรกไม่ได้ตังค์ป้าบอกว่าเมื่อกี้ก็ให้ซื้อลู่วิ่งใช่ไหม
อืมอืม
ป้าเลยบอกว่างั้นหนูไปช่วยแม่ทำงาน
อืม
จะได้มีตังค์เอาไว้ซื้อลู่วิ่ง
อืม
น้ำมนต์บอกได้ได้แม่ได้ตอนเย็นตอนเย็น
อืม
จะไปตอนเย็น แล้วโคตรขำเลยคลิปเนี้ย
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เขาก็กินแต่ชะอมจริงๆนะ
เออเอออ่าแล้วไม่กินหน่อไม้ <chuckles> ไม่กินเยอะกินอื่นเลย
แล้วแล้วป้าบอกว่า อื่นอื่นใดยังไงเนี่ยหนูก็ตื่นเช้าดิจะได้กินทั้งข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวเย็น
อืม
ตอนนี้หนูตื่นสายมันก็เลยได้กินข้าวเที่ยงกับข้าวเย็นสองอย่างเออประมาณนี้เพราะอยากเขาอยากตัวโตขึ้นไง
อืม
เออเพิ่มกล้ามเนื้อ เอ้ยแต่น้ำมนต์มันเป็นหนุ่มแล้วนะ
อืมอืม
น้ำมนต์น่ะหล่อเชีย
อืม
ป้าจันสีเขาบอกน้ำมนต์หล่อนะป้าจันสีบอกนะเราอะ
ใช่
ลูกเขาหล่อไง
ใช่
เขาบอกต่อไปนี้จะไม่กินอะไรก็ได้แล้วนะแม่จะต้องเลือกกินละ
อืม ทุกอย่างให้กินนะ
ของของที่นักกล้ามเขากินกันบ่อยๆ <chuckles> อกไก่เนื้อแน่นโปรตีนเยอะ
อืม
เราไม่ต้องพูดก็ได้แม่ แล้วเสร็จแล้วป้าเขาเดินไปหยิบอะไรก็ไม่รู้เว้ยเฮีย
<chuckles> อืมอืม
แล้ว แล้วแล้วเขากินเสร็จเขาปิดกระติบข้าว
อืม
เขาเอากระติบข้าวไปซ้อนแล้วเขาหล่อน้ำไว้ใช่ไหมตรงถาดตรงกลางอ่ะ
อืมอืมอืม
แล้วเดี๋ยวตอนแรกเพื่อดูว่าป้าเขาจะมาพูดอะไรต่อเออ
อ๋อกันมดเหรอ
แล้วเขาหยิบไมค์ขึ้นมา ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
<chuckles>
ป้าบอกเฮ้ยปิดแล้วไปเลยเหรอไปเลย
ใช่เลย
จบคลิปเลย
<chuckles>
เออน้ำมนต์แต่น้ำมนต์เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ปิด ปิดคลิปให้เรียบร้อย
ปิดคลิปไปด้วยน้ำมนต์จะเป็นเด็กแบบเนี้ยคือชัดเจนน่ะ
<chuckles>
ระหว่างต่อล้อต่อเถียงกับแม่มือก็สอยชะอมเข้าปากแม่ก็ระวังเข้าตาลูกเออถูกลูกก็บอกได้ฟีลได้ฟีลจริงพี่แล้วน้ำมนต์บอกว่าอ๋อ
อืม
เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณนะครับงั้นคลิปนี้จบเลยนะครับคลิปนี้จบแล้วนะครับขอบคุณครับแล้วก็สวัสดีแล้วก็เข้าไปเลย
อืม
แม่หัวเราะใหญ่เลยป้าหัวเราะใหญ่เลยคือเอาเพื่อนๆเรารู้ว่าลุงกับป้าเขายัง
<chuckles>
มีอะไรที่มันคั่งค้างต้องจัด คือเราต้องบอกว่า เขามีความสุขในหลายๆเรื่องแหละเขาเหนื่อยในหลายๆเรื่องแต่สิ่งสำคัญ เรื่องคดีความมันยังไม่แล้วเสร็จนึกออกไหมคะทุกท่านเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เราก็จะได้ทราบว่า สิ่งเนี้ยเรื่องลูกเขาเนี่ยที่จะชูใจเขา
อืม อืม
ให้เขามีความสุขต่อสู้ไปในแต่ละวันลุงตอนลุงกล่าวลุงก็ขอบคุณ เอ เอฟ ซี ทุกคนเลยแล้วลุงก็บอกว่า ลุงก็รู้สึกดีในแต่ละวันที่มันผ่านไปผ่านไปเพราะมันไม่ง่ายหรอกค่ะบางครั้งบางทีมันอาจจะคิดไกลมากไม่ได้ลุงก็ขอให้ทุกวันที่มันผ่านไปคือดีอะนะคะ
อืม
เราก็ฝากกำลังใจไปส่งให้ลุงกับป้าแล้วปุ้ยจะขอพูดอีกทีว่าถ้าหากไม่มีสตางค์สนับสนุนสินค้าลุงป้าเอ่อช่วยดูคลิปดูไลฟ์สดนะคะไม่ข้ามโฆษณา และรวมทั้งคนที่อยู่ในงานด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณทุกๆท่านเลย
อืม
เดี๋ยวนะ แล้วมันมี เอ่อ
หมิวหมิวยังไม่เล่าหมิวเลย
เออ หมิว หมิว เอาตายแล้ว หมิวค่ะ
อืม
หมิว วันนี้หมิวแก้บน
อืม
แม่ก็งง ปุ๊กก็งง เอ้า หมิวบนอะไรไว้
อืม
บนอะไรไว้ ปุ๊บอกว่าน้องเพิ่งบอก
อืม
น้องเพิ่งบอกว่าหมิวว่าบนไว้ ถามว่าแล้วหมิวมาบนไว้ตอนไหน หมิวบอกว่าครั้งแรกเลยอ่ะ หมิวว่าเคยบนกับปู่ไว้ เหมือนตั้งอธิษฐานไว้ตอนที่มาลำอะไรอย่างเงี้ย
อืม ตั้งอธิษฐานไว้อืม
หมิวบอกว่าครั้งแรกเลยที่หมิวได้ครั้งนี้ได้ครั้งที่สอง ครั้งแรกอะหมิวบอกว่าตอนที่หมิวขายภาพ
ถ่ายภาพเออเขียนภาพ
เขียนภาพตอนที่งานบวงสรวง
อืม
แล้วมีคนซื้อภาพหมิว ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนในการที่เป็นทุนการศึกษาให้น้อง
อืม ใช่ใช่
น้องเขาก็บนปู่ไว้ น้องเขาได้นะคะ
อืม
พอครั้งเนี้ยน้องก็บน ก็ถามแล้วบนตอนไหน น้องมาลำอ่ะ น้องก็พูดกับปู่
อืม
น้องขอปู่ไว้ ทีนี้ครั้งเนี้ยได้สมประสงค์ ก็คือว่าน้องอยากได้ขึ้นมสี่ในห้องที่ห้า
อืม
แล้วน้องก็ได้จริงๆนะคะ
ห้องขับห้าอืม
ก็เลยทีเนี้ยต้องบอกว่าจริงๆจากที่เราดูเกรดที่เราดูป้า
อืม
ป้าก็จะรู้อยู่ว่าหมิวเก่งอยู่แล้ว ทุกคนเราทราบ
ใช่ใช่
หมิวเนี่ยปุ้ยคิดว่าเขาสามารถเรียนวิทย์คณิตได้อยู่แล้ว แต่เขาอาจจะไม่ชอบ
อืม อืม
นะคะ เพราะเกรดเขาดี ทีนี้หมิวเนี่ยเขาต้องการเรียนศิลป์ เรียนศิลป์ภาษา ศิลป์ภาษาคือห้องห้า เป็นห้องแรก
อืม
เดาว่าเป็นอย่างนั้น เพราะวิทย์คณิตน่าจะสี่ห้อง เพราะว่ามันเป็นอีก เอ่อ อีกโปรแกรมหนึ่งใช่ไหม เป็นศิลป์ภาษา
อืม ใช่
เพราะว่าห้องที่ห้า เพราะว่าน่าจะเป็น
อืม
หนึ่งถึงสี่สิบ คนแรกและได้อยู่ห้องที่ห้า แล้วหมิวได้เรียนห้องนี้
อืม
หมิวก็เลยมาแก้บนองค์ปู่
ใช่
โดยการตอนบนไว้ เขาอะไปซื้อของกับแม่ที่บิ๊ก บิ๊กอะไรนะเฮียตัง มีชื่อบิ๊กอะไรมั่ง ไม่ใช่บิ๊กซี บิ๊กอะไรอีกอัน
ไม่ใช่บิ๊กซีอะไรวะบิ๊กมอล
มีเหรอ มีเหรอบิ๊กมอล เฮียมั่วป่าวะ
มีมี
บิ๊กอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะ ก็เขาก็ไปซื้อของ เขาก็เลยบอกแม่เขาว่าแม่เมียหมิวขอตังค์ซื้อน้ำแดงหนึ่งแพ็ค เพราะว่าหมิวอะ
อืม
อธิษฐานขอปู่ไว้แล้วหมิวเขาได้ตามสมประสงค์
อืม อืม
ทีนี้หมิวเนี่ยเขาก็เลยมาลำด้วย
อืม อืม
ได้ตามสมประสงค์นะคะ แล้วตอนที่ไหว้เนี่ย
อืม
ตอนตั้งคำอธิษฐาน เขาก็ต้องถามแม่กับ
อืม
พี่เสือใช่ไหม
เออ
อยู่ตรงนั้นน่ะ ก็ว่าต้องพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออต้องพูดยังไง
เออ ทีนี้ด้วยความน่ารักของหมิว หมิวก็บอกว่า ก็อยากอยู่ตรงนี้ อยากอยู่ที่นี่ ก็อยากให้แม่อย่าพาหมิวไปที่ไหนอีก ที่เขาพูดน่ะ
เออ
แล้วเขาอยากอยู่กับแม่ อยากอยู่จังหวัดนี้เขาอยากเรียนที่นี่
อยากอยากเรียนที่นี่
นึกออกไหมเพื่อนๆ
<chuckles> ไม่อยากให้แม่พาเปลี่ยนโรงเรียนอีก <chuckles>
คือ ไม่อยากให้แม่พาเปลี่ยนไปอีก ก็อาจจะเป็นด้วยเหตุหลายอย่างที่
อืม
เอ่อ น้องน่าจะย้ายตามผู้ปกครองอะไรประมาณนั้นนะคะ
อืมอืมใช่ใช่
พี่สโนบอกว่า เห็นตั้งแต่ตัวน้อยๆก็อยากเห็นจนประสบความสำเร็จใช่ค่ะ แล้วปุ้ยรู้สึกว่า
อืม
น้องเขาเอาดีได้
อืม
ใช่ เหมือนที่เราเห็นพี่โอมอะเห็นพี่โอมเห็นน้ำมนต์น่ะนะเพื่อนๆ
อืม อืม
ก็ ก็อยากให้ ก็ไปดูแม่เขาด้วยนะคะแม่เขาได้มีสตางค์ไปดูทุกคนที่อยู่ในนาแหละค่ะเพื่อนๆ
อืม อืม ใช่
ทุกคนก็ที่มีลูกมีหลาน
อืม
ป้าดามีหลาน แอนแฟมิลี่มีลูกสองคน
อืม เออ
นะคะ ทุกๆคนมีภาระหน้าที่ เสือก็มีคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องดูแล
อืม
ทุกๆคนแหละค่ะ ป้าไทยบ้านก็ยังมีหลานอยู่ อย่างน้อยๆแกดูแลตัวเองให้แกมีความสุขช่วงนี้ เพราะว่าแกก็ยังเสียเรื่องเสียใจในการจากไปของสามีแกประมาณนั้นนะคะ
อืม อืม
ขอ ขอให้แม่พาย้าย ขออย่าให้แม่พาย้ายไปไหนนะ จริงพี่สโนเขาพูดอย่างนั้น
เออใช่ใช่เขาพูดอย่างนั้นจริง
นะคะ เราก็ปุ้ยก็จะพูดเรื่องราวประมาณนี้ แล้วก็เรื่องราวดีๆ ที่เราได้รับฟัง
อืม
ปุ้ยว่าปุ้ยพูดเรื่องดีๆทั้งหมดนะวันนี้ถูกไหมคะ
อืม
ในเรื่อง เฮียจะพูดอะไรป่ะ
จะขอเสริมนิดนึงว่าไอ้ที่ตอนแรกอ่ะปุ๊อะไม่รู้หรอกว่าหมิวอะมนบนอะไรไว้มารู้ตอนที่ว่าเขาไปซื้อ
เขาขอซื้อน้ำแดง
ไปไปหาซื้อของมาเพราะว่ามี
เมื่อกี้ก็พูดนะ
มีคุณแม่ชื่อคุณแม่สุวนีเนี่ย
เออ สุวนีแก
คุณสุวนี
ให้แก้บนใช่ไหม
กวินแกให้แก้บน
เออใช่ใช่
แล้วก็เลยต้องไปซื้อของมาแก้บน
อืม
หมิวหมิวก็เลยบอกแม่แม่ขอซื้อน้ำแดงแพ็คหนึ่ง
อ๋อใช่ เพราะเขา เพราะเขารำแก้บนให้แม่สุวนี
ปุ๊ถึงได้รู้ เออเพราะว่า รำที่มาคือรำแก้บนให้ค
เรื่อุงสุขภาพป่ะ
ณแม่สุวนีกวินขอพรเรื่องสุขภาพแล้วตอนเนี้ยสุขภาพแกดีขึ้นแกก็เลยมาแก้บนก็มีผลไม้ถาดหนึ่งแล้วก็ให้ปุ๊กับน้องหมิวเนี่ยรำแก้บน
เออ ใช่ แล้วพี่สโนบอกว่าลูกสาวน้องแอนก็หน้าตาดีนะ นาเดียด้วย ใช่ น้องเขาน่ารักทุกคนนะคะ หน้าตาดี
อืม
แล้วก็วันนั้นปุ้ยเห็นช็อตนะ ตามภาษาเขาสองคนพี่น้องอะนะคะ น้อง เอ่อ ลูกของน้องสาวแอน น้องแอนเนาะ เขาก็คงไปซื้อของอะไรสองคนพี่น้อง น้องก็จะตัวสูงหน่อย สูงกว่าพี่ พี่ตัวเล็กอะนะคะ แล้วก็คือเด็กๆที่เรามองเห็นก็มีกันเท่านี้แหละค่ะเพื่อนๆนะคะ
อืม
ก็ดูแลกันไป พี่พรพันธ์บอกให้กำลังใจทุกคนที่อยู่นาลุง ใช่ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะทุกท่าน
อืม ขอบคุณมากนะครับ
เราก็ดูแลลูกๆหลานๆนะคะ เราก็เห็นเพื่อนๆเราเห็นเขาตั้งแต่เขายังเป็นเด็กกระป๊อกกระแป๊กยังไม่ได้เป็นสาวกันเลย เดี๋ยวนี้เป็นสาวเป็นหนุ่มกันหมดละ แล้วก็
ใช่ใช่
เล็กสุดกับแอดมินน้อยเนี่ย ดูมันช่างเจรจาเนี่ยนะคะ ทุกท่าน
<chuckles>
ก็ขอบคุณทุกท่านเลย นี่ปุ้ยก็พูดจบนะคะ เพื่อนๆปุ้ยพูดจบเนาะ พูดครบแล้วก็ไปส่งกำลังใจให้ลุง
<coughs>
อย่างที่ลุงบอกว่า
อืม
อ่า ถ้าดูแล้วลุงก็บอกว่าเดี๋ยวอาจจะมีสักวันหนึ่งที่ลุงจะพา ลูกไปเที่ยวสักวันหนึ่งคงจะเล่นน้ำแถวๆใกล้บ้าน แต่ไม่รู้ว่าจะไปตกลงกับน้ำมนต์ว่าไง ว่าจะไปถนนไหน หรือน้ำมนต์เหนื่อย หรือน้ำมนต์จะไปริมโขงอะไรถนนข้าวเหนียวอะไรแล้วแต่
อืม เออแล้วแต่ครับ
เดี๋ยวเราก็คงได้ทราบข่าวอีกที แต่อย่างน้อยๆ
อืม
แม่ก็บอกแล้ว ป้าแตนบอกว่าไปบอกพ่อสิลูกอยากไปไหนเนาะก็จะประมาณนั้นนะคะทุกท่าน
อืม
งั้นปุ้ยขออนุญาตลงเลยเพราะว่า สองชั่วโมงสามสิบ
อืมสองชั่วโมงครึ่งนะ
เกินอีกแล้ว นะคะ ต้องขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ งั้นปุ้ยก็ ปุ้ยปุ้ยเมื่อเด็กเติบโตขึ้นแล้วเราล่ะ แก่สิคะพี่
เออ
งั้นปุ้ยขออนุญาตที่จะลงนะคะ
จะเหลือ
ขอบคุณพี่ๆน้องๆแอดมินทั้งสองช่องเลยนะคะ
โอเคครับ
เดี๋ยวจะมาคอยดูว่าพรุ่งนี้พี่กอบการกับคุณแมวเขาจะขึ้นไลฟ์สดด้วยกันหรือเปล่านะคะ
อืม
พี่กอบการมาทำธุระค่ะ มาทางครอบครัวนะคะ
ใช่
หลานสาวที่น่ารักอะนะคะ แล้วก็ นั่นนะคะที่เราเห็นนะคะ ขอบคุณนะ <laughs> เลิกงานพอดีขอบคุณมากเลยนะคะ ทีนี้ปุ้ยจะขออนุญาตลงนะคะ คุณต้อยธัญลักษณ์ขอบคุณมากนะคะ ทีนี้ปุ้ยขออนุญาตที่จะลงเลยนะคะ ก็
คุณจุฬารัตน์อินทศรสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี พอตอทุกท่าน ขอบคุณที่เรามีกันและกัน เรามีความสุขที่เห็นน้องเรา มันเหนื่อย แต่สิ่งที่เห็น เห็นผล น่าดีใจนะคะ หลายๆท่านที่ส่งผลหมากรากไม้ดอกไม้ หรือใดๆทั้งหมดที่ไปในนา เราเห็นความเจริญเติบโตนะคะ ให้กำลังใจเขาต่อไปนะคะ ทุกท่าน
อืม
ขออนุญาตให้เฮียอวยพรแล้วจะลงเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับสำหรับคืนนี้ขอน้ำอำนาจคุณศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงในสากลโลกพระสยามเทวาธิราชบารมีองค์ปู่ไพจิตรนคราช บารมีพ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมา จงดลบันดาลให้ทุกคนทุกท่านประสบความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมดังความปรารถนาขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีโชคมีลาภ อย่าเจ็บอย่าจนท่านใดที่เจ็บไข้ได้ป่วยขอให้หายเจ็บหายป่วยในเร็ววันสำหรับคืนนี้ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านกลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ
ขอบคุณนะคะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ